นะคะ วันนี้ก็มีคำให้สัมภาษณ์ของรองนายกรัฐมนตรีด้านความมั่นคงนะคะสุเทพเทือกสุบรรณนะคะก็ในกรณีของเหตุลอบยิงนายประชาประสบดีอดีตสสสมุทรปราการพรรคเพื่อไทยนะคะซึ่งคุณสุเทพเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์ว่าไม่ทราบกรณีเหตุลอบยิงนายประชาประสบดีเนี่ยว่าเป็นฝีมือของบุคคลใดนะคะก็บอกว่าต้องขอความชัดเจนจากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งตอนนี้ก็มีรายงานความคืบหน้ามาเป็นลำดับนะคะแล้วก็เชื่อว่าเรื่องที่เกิดขึ้นน่าจะเป็นเรื่องของการเมืองท้องถิ่นมากกว่าการเมืองระดับชาตินะคะส่วนที่พบปืนของข้าราชการในที่เกิดเหตุนะคะนายสุเทพก็บอกว่าก็ยังไม่สามารถชี้ชัดได้ว่าจะเป็นฝีมือของเจ้าหน้าที่รัฐเนื่องจากที่ผ่านมาก็พบว่ามีอาวุธปืนทางราชการที่สูญหายเป็นจำนวนมากด้วยนะคะแล้วก็เมื่อสักครู่นี้นะคะก่อนเที่ยงเนี่ยทางด้านของนายประชาประสบดีอดีตสสสมุทรปราการพรรคเพื่อไทยเขาก็มีการเปิดใจนะก็ปล่อยโฮเลยทีเดียวนะคะในการเปิดใจครั้งนี้นะคะก็พูดถึงเหตุการณ์ในการถูกลอบยิงบอกว่าตอนนี้เนี่ยก็ยังคงเจ็บระบมแผลที่กระสุนทะลุบ้างนะคะแล้วก็มีเพียงรอยสะเก็ดกระสุนเก้าจุดที่แผ่นหลังแล้วก็มีรอย เอ็ม สิบหก ถากที่ศีรษะเล็กน้อยเท่านั้นนะคะแล้วก็ยืนยันบอกว่าจะออกไปหาเสียงเพื่อลงสมัครรับเลือกตั้งอย่างแน่นอนแต่ว่าจะไปเมื่อไหร่ก็ขึ้นอยู่กับแพทย์จะอนุญาตนะคะแล้วก็บอกว่าตอนนี้กำลังใจยังดีไม่ท้อแท้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งก็ขออโหสิกรรมให้คนที่ทำร้ายตนเมื่อรอดมาได้ก็ไม่อยากจองเวรต่อกันแล้วก็ยืนยันว่ารู้ตัวผู้ก่อเหตุด้วยเชื่อว่าน่าจะเป็นประเด็นทางการเมืองแต่ว่าไม่ขอเปิดเผยก็จะให้เป็นการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะซึ่งก็มั่นใจว่าคดีจะเรียบร้อยในเร็ววันนี้ นอกจากนี้ค่ะคุณประชานี่ก็ฝากไปยังคุณสุเทพเทือกสุบรรณด้วยเหมือนกันนะคะบอกว่าอย่าทำเรื่องนี้ให้เป็นประเด็นการเมืองเนื่องจากว่าตนเองไม่มีทางนำชีวิตมาเสี่ยงกับเรื่องแบบนี้นะคะขออย่าได้ซ้ำเติมกันนะคะก็คือในส่วนของคุณประชาเนี่ยเขาก็น้อยอกน้อยใจเหมือนกันนะคะที่คุณสุเทพเหมือนกับบอกว่าทำที่เขาถูกยิงเนี่ยเป็นเรื่องของกระแสของการเมืองนะคะในเรื่องของการจะเลือกตั้งหรือเปล่านะคะก็เลยออกมาฝากไปถึงคุณสุเทพในเรื่องนี้นะคะแล้วก็คุณประชาก็ปฏิเสธว่าถ้าเกิดเป็นการสร้างสถานการณ์ขึ้นเนี่ยเขาจะนำชีวิตมาแลกทำไมนะคะแล้วก็คุณประชาก็ปฏิเสธว่าก็ไม่ใช่ความขัดแย้งกับกลุ่มของนายชนสวัสดิ์อัศวเหมนักการเมืองชื่อดังในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการด้วยซึ่งวันนี้นายชนสวัสดิ์นี่ก็เข้ามาเยี่ยมเยียนแล้วก็จับมือแล้วก็กล่าวให้กำลังใจนายประชาอีกด้วยนะคะ
ครับขณะที่เมื่อช่วงเช้าวันนี้นะครับทางด้านท่านนายกรัฐมนตรีคุณพิสิทธิ์เวชชาชีวะเนี่ยก็ได้เดินทางเข้าไปปฏิบัติภารกิจที่ทำเนียบรัฐบาล ผู้สื่อข่าวตั้งข้อสังเกตท่านนายกได้เปลี่ยนรถที่ใช้จากปกติ
ค่ะ
ใช้รถประจำตำแหน่งนะครับเบนซ์ เอส หกร้อย สีดำกันกระสุนเป็นเบนซ์ เอส ห้าร้อย สีดำซึ่งเป็นรถส่วนตัว โดยนายปณิธานวัฒนยากรรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีปฏิเสธที่จะตอบว่ารถคันดังกล่าวกันกระสุนหรือไม่แต่ยืนยันการเปลี่ยนรถในครั้งนี้จะรักษาความปลอดภัยให้กับท่านนายกรัฐมนตรีได้ปกติอย่างแน่นอนขณะที่ภารกิจในช่วงบ่ายครับวันนี้นายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์จะเดินทางเข้าประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคเพื่อเคาะรายชื่อผู้สมัครสสและในช่วงเย็นก็จะไปร่วมงานเปิดตัวผู้สมัครรุ่นใหม่ของประชาธิปัตย์ที่หอประชุมเล็กมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ด้วยครับ
ค่ะนะคะตอนนี้หลายพรรคก็เตรียมผู้สมัครสสในส่วนของตัวเองนะคะว่าความคืบหน้าทั้งในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์และพรรคเพื่อไทยนะคะวันนี้ความคืบหน้าในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเขาก็มีการจัดประชุมผู้สมัครรับเลือกตั้งสสในเขตกรุงเทพมหานครของพรรคประชาธิปัตย์นะคะเพื่อที่จะเตรียมตัวหาเสียงกันก็มี นายอภิรักษ์โกษโยธินผู้อำนวยการเลือกตั้งกทมนะคะก็ของกรุงเทพเนี่ยนะคะก็เป็นผู้ให้คำชี้แจงนะคะก็มีผู้สมัครสสเข้าร่วมครบทั้ง สามสิบสาม เขตด้วยกัน แล้วก็ช่วงบ่ายนี่ก็บอกว่าจะมีการประชุมกรรมการบริหารพรรคเพื่อที่จะสรุปรายชื่อการส่งผู้สมัครสสทั้งหมดนะคะ แล้วก็ช่วงเย็นก็จะเปิดตัวผู้สมัครหน้าใหม่อย่างเป็นทางการที่หอประชุมเล็กมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ด้วยนะคะ ส่วนฝากฝั่งของพรรคเพื่อไทยนะคะ วันนี้ก็ออกมาให้ข่าวเหมือนกัน พร้อมพงษ์นพฤทธิ์นะคะ โฆษกพรรคเพื่อไทยบอกว่าที่ประชุมคณะกรรมการบริหารและแกนนำพรรคเพื่อไทยก็จัดทำรายชื่อของว่าที่ผู้สมัครสส ระบบบัญชีรายชื่อครบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คน แล้วก็ว่าที่ผู้สมัครสสระบบเขตครบ สามร้อยเจ็ดสิบห้า คน แต่ว่าก็แน่นอนยังเหลือในส่วนของสสปาร์ตี้ลิสต์ลำดับที่หนึ่งนี่นะคะ ก็บอกว่าเดี๋ยวจะต้องมีการ ประชุมใหญ่โหวตลงมติในวันที่ สิบหก พฤษภาคมนี้ว่าจะเลือกใครที่จะให้มาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรค เพราะบอกว่าตอนนี้เนี่ยในพรรคของเขาเนี่ยมีบุคคลที่เหมาะสมหลายคนเหมือนกันนะคะ ดังนั้นจึงต้องฟังเสียงของอดีตสสและสมาชิกพรรคด้วย ถ้าเกิดว่าที่ประชุมเนี่ยมีมติส่งนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรน้องสาวของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรลงปาร์ตี้ลิสต์ลำดับที่หนึ่งก็จะต้องมีการพิจารณาความพร้อมของนางสาวยิ่งลักษณ์ด้วยว่าจะตอบรับหรือไม่นะคะอันนี้ก็เป็นฝากฝั่งของพรรคเพื่อไทยนะคะ
ก็ยังค่อนข้างเชื่ออยู่ว่าไม่น่าพลิกโผนะ เพราะว่าคนอื่นก็ดูจะไม่ได้ไม่ได้รับความไว้วางใจจากคนที่อยู่เมืองนอกขนาดนั้น
ค่ะ
จากที่หลายคนเขาวิเคราะห์อันไว้รวมไปถึงภาพลักษณ์ก็ไม่ได้โดดเด่นขนาดนั้น เพราะว่าตอนนี้เนี่ยข่าวมาถึงขนาดที่ว่า ป้ายหาเสียงของพรรคนี้เนี่ยอาจจะเป็นการขึ้นรูปคู่กันด้วยซ้ำระหว่างผู้สมัครกับตัวของ
อ่าฮะ
คุณยิ่งลักษณ์เนี่ย
อ๋อเหมือนสมัยก่อนที่จะต้องมีคุณทักษิณไปยืนอยู่ข้างหลังผู้สมัคร
ที่ขึ้นคู่กับคุณทักษิณ ใช่ มีข่าวออกมาว่าอาจจะมีความเป็นไปได้ถ้าเกิดว่าคุณยิ่งลักษณ์ได้เป็นปาร์ตี้ลิสต์เบอร์หนึ่งลักษณะของป้ายหาเสียงอาจจะมาในลักษณะนั้นด้วยซ้ำแต่ไม่เป็นไรก็อย่างที่พูดกันไปนะครับนักการเมืองเขาจะหาเสียงไงก็ปล่อยเขาหาเสียงไปเพราะเรายืนยันว่าเราโหวตโนแน่นอนพี่น้องพันธมิตรที่อยู่ที่นี่ถ้าใครได้มีโอกาสเดินไปด้านหลังเวทีนะครับคัทเอาท์ขนาดใหญ่ขึ้นเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ ไปดูหรือยังคะ
ไปดูหรือยัง
ใหญ่มากขับรถเข้ามาเมื่อสักครู่นี้ตกใจ
ขึ้นขึ้นข้อความว่าอย่าปล่อยสัตว์เข้าสภา
อ่า
รณรงค์โนโหวตโนเลือกตั้งสามกรกฎาคมนี้ก็คือยังยืนยันนะว่าพวกเราต้องไปใช้สิทธิ์แต่พวกเราจะใช้สิทธิ์โหวตโน สำหรับใครที่ยังไม่ได้เดินไปอธิบายให้เห็นภาพสักนิดหนึ่งรวมไปถึงคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน
มีประเภทอะไรบ้างคะหัวสัตว์เนี่ยมีหลายอย่างนะ
เอาสัตว์มาใส่สูทแล้วก็ยืนถ่ายรูปหมู่กันประกอบไปด้วยสุนัขตะกรวดเสือควายและลิง
โอ้
ก็ชัดเจนอย่าปล่อยสัตว์เข้าสภา
ใส่เสื้อใส่เสื้อผ้าด้วย
เสื้อสูทเลยดูดีทีเดียวนะครับ
ก็เป็นสไตล์สูตรของนักการเมืองนะคะ
ก็เป็นอีกจุดหนึ่งถ้าเกิดว่าใครเดินทางมาจากต่างจังหวัดสนใจจะถ่ายรูปร่วมกับคัทเอาท์ขนาดใหญ่หลังเวทีได้ขอเชิญ
ถ่ายรูปด้านหลัง ระวังรถนิดนึงด้วยนะ <laughs> เพราะว่าป้ายใหญ่มากเลยนะคะก็เดินไปดูกันได้ด้านหลังเวที
คือก็น่าคิดเหมือนกันนะอย่างที่ได้ยินกันบ่อยๆว่าเรามักจะใช้คำว่าอัปรีไปจันไรมาถ้าคราวนี้ปล่อยสัตว์เข้าสภาอีกโอ้โหอัปรีก็แย่แล้วจันไรนี่แย่หนักกว่าเดิมไม่รู้ว่าจะใช้คำอะไรแทนเหมือนกันคิดไม่ออก
อ่ะนะคะ
ก็หวังว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นนะครับ